ประมาณนั้นอันน่ะถูกต้อง
โน้มเอาย่อ
อ่าเดี๋ยวโยกโยกหน้าโยกหลัง เออถูกต้องได้มาแล้วครับ surfboard ดูซิอันนาก็ได้จักรยานมาจนได้แล้วนะครับ ได้ตัว D E Y S เนี่ย อ่า นี่อลิฟเล่นเป็นครั้งแรกนะครับกำลังฝึก ถูกถูกถ้าจะล้มกระโดดออกนะเข้าใจป่ะ มาเลย โอ้โห มาเลยมาแข่งกันจักรยานกับสเก็ตบอร์ดมาทางนี้
อลิสอันนาทีวี
เย้ มามาซื้อเซิร์ฟสเก็ตนะครับมาดูสเก็ตบอร์ดร้านดังเลยนะครับ นี่เดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้านนะครับ เยอะเลย โอ้โห นี่ลูกบิดสวยน่ารักมากนะครับ ดู อันนี้มีที่นั่งเป็นแบบสเก็ตบอร์ดด้วย อ้าว เป็นไงลองยัง ลองดู เอออยากลองเลยเดี๋ยว <laughs> ไหนออยดูแบบไหนดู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 โอ้โห ดูน้องหรือพี่เนี่ยเราดูคล่องเลย <laughs> เออกี่ขวบแล้วเนี่ยไม่ค่อยคล่องขนาดนี้ไหนไปดูดิลูกไหนดูบอร์ดไปไหนมีแบบไหนบ้าง
ถามว่ามันก็มันก็
โอ้โหเยอะมากอุปกรณ์
ใช่ครับเพราะถ้า
เดี๋ยวลองดูบอร์ดก่อน
โดนต่อก็
เป็นกำลังเลือกอยู่ ดูที่เด็กๆได้สติกเกอร์ไปแล้ว
เท้าหลังที่ถอยเท้าหน้า
แต่ว่าบอร์ดเอาไว้ก่อน
โก้
เด็กก็อาจจะเล่นกับมาม่าไปก่อน
โอเค ประมาณนี้เลยพี่
อันไหนอย่าเหยียบ อันนี้ลูกอันนี้มาเนี่ย
โอเคไหมครับพี่เหยียบประมาณนี้เลยครับ
นี่ครับ ร้านนี้บอร์ดเยอะจริงๆ นี่ร้านร้านยอดนิยม
เออเป็นการย่อย่อยืดครับพี่ย่อยืดนะครับ ย่อยืดย่อยืดแต่แรกๆน้อยคน
อันนา
ป๊าป๊าไม่เอานี้อ่ะ
ที่จะไปข้างหน้า
ฮะ
แรกๆมันต้องให้ชินก่อน
เออเออเก็บไว้มีลายพวกลายคล้ายๆเม็ดฟ้านะ
ให้เท้ากับพี่กับแขนรู้จักกันก่อนครับ
ใช่ไหมลายเป็น
พี่บอกว่าใช้เมม
เป็นการยืดย่อครับยืดย่อนะครับ
เหรอ เออคนละสองอันนะ
ห้า
คนละสองอ่า
ห้า อ่าครับ
ดูครับลาย
อ่าแล้วพี่ได้ไปก็ต้องต้องยืนให้ชินก่อน
แล้วก็ ร้านนี้นะให้ข้อมูลดีมาก
ถึงจะได้ ให้พี่ยืนให้เป็นส่วนหนึ่งของเท้าก่อนยืนให้ชินก่อนยืนเช็คมันหน้าเท่านี้หลังเท่านี้
ที่ เป็นคนเล่นเองทำเองประกอบเอง
จากนั้นพี่ค่อยย่อยืดแล้วก็โน้มตัวมานะครับ
ป๊าป๊าทำไม
อุปกรณ์เยอะมากเลย นี่ดูนะอลิสถ้าเราเล่นไปแล้วใช่ไหมเราอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรหรือว่าเอาบอร์ดมาเปลี่ยนเปลี่ยนที่นี่ได้ นี่ ลายสติ๊กเกอร์สำหรับกระดาษทรายที่แปะด้านหน้า แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันหมวกกันน็อกมามามียัง
กีฬาประจำประเทศ
<laughs> ในที่สุดในที่สุดก็ได้แล้วนะครับบอร์ด
โอเคประมาณ พี่นั่งแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้
สีถูกใจ
นั่งไว้ก่อนเกรงไว้เกรงไว้ล้มหนัก
เก่งคือแบบทำ ลงน้ำหนัก
ล้มหนักล้มหนักไว้เอาเท้าหลังไว้ตามระเบียบเนาะสี่ตัว
อ่า
โอเคคราวนี้ต้องตรงคราวนี้ต้องตรง
ได้บอร์ดไปซิ่งแล้วนะครับตอนนี้
มาคราวนี้ เหยียบนิดนึง
<laughs> สีสวยถูกใจสามแม่ลูก
ขยับนิดนึง โอเคครับแล้วย่อหัวเข่าย่อหัวโอเคประมาณนี้มองข้างหน้า อ่าแล้วมองที่หลังมองต้องมองทางที่เราจะไปนะครับ
อ่า ประมาณนั้นเออประมาณนั้น
แล้วก็นิดนึง
โอเค
ย่อเอาย่อครับ
ประมาณนั้นนั่นแหละ
โน้มเอาย่อ
พระเจ้าจอร์จ
ถูกต้อง
มันยอดมาก
อ่าแต่โยกโยกหน้าโยกหลัง
โยก ปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าครับ
เออ ถูกต้องอ่าแต่ระวังนะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะ
ใช้ขาเลื่อน
เออ มันไม่เหมือนของเฮียซานนะเฮียซานเขาต้องใช้ขาไถนี่ใช้ตัวโยก
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเป็นเซิร์ฟมันต้องทำเล่นเหมือนเซิร์ฟตอนนี้อลิสได้มาแล้วครับ surfboard ดูซิอันนาก็ได้จักรยานใหม่มาแล้ว ตอนนี้เราไปตามหา surfboard มาจนได้แล้วนะครับ ได้ตัว D E Y S ด้วย
กินไหนค่ะ
อ่า นี่อลิสเล่นเป็นครั้งแรกนะครับกำลังฝึกอยู่พี่อลิสอ่าพี่อลิสจะ
ครั้งแรกอาจจะได้เลยมั้ง
ทำท่าย่อๆขาขาให้ตรงตรงน็อต เออขาให้ไปอยู่ตรงน็อตพี่อลิสโยกไปแล้วนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ค่อยๆนะล้มได้นะ
มันยอดมาก
อ่าโยกมาเลยโยกมาเลย โยกมาเลย โยกมาโยกมา โยกมาเลยพี่อลิส โยกมาเลย มาแล้วพี่อลิสโยกไปอีกโยกไปอีกอ่า โยกไปอีกเอออย่างนั้นแหละถูกแล้วไปเลยไปเลยครับพี่อลิส อ่าไปเลยนั่นแหละถูกแล้ว ถูกถูกถ้าจะล้มกระโดดออกนะเข้าใจป่ะ ถ้าจะล้มโอ้โหมาเลยมาแข่งกันจักรยานกับสเก็ตบอร์ดป่ะตอนนี้ ได้ได้ได้มาแล้ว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  อันแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราคล่องเราก็เล่นครั้งแรกก็โอเคแล้วครับเริ่มเล่นได้แล้ว อาจจะต้องมีล้มบ้างเจ็บบ้างก้มตัวนิดนึงย่อลงนิดนึง อ่าแล้ว ย่อตัวนิดนึงครับ อ่ามาเลยมาเลยอ่าดันตัวเองไปหน่อยยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังไปเรื่อยๆไปหน้าไปหลัง เอองั้นแหละอันเนี้ยกดหน้าหน้าเรา
ลืมกดติดตามให้ถึงห้าสิบล้านซับเลยนะคะ
เออแบบ